รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Merit Publicity ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช และบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ ผลกระทบโควิด ต่อสหภาพยุโรปนั้นเป็นอะไรที่ต้องมาเจาะกันลึกๆว่ามันมีผลกระทบในมิติไหนบ้างนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์จะมาให้คำตอบตรงนี้ครับ สักครู่เดียวครับ
I will therefore tell you quite frankly that I fully support the decisions.
นะครับคุณผู้ชมครับไปพบกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเราพูดกันในบริบทเรื่อง Impact จากสถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะเป็นซีกจีน รัสเซีย อเมริกาสหภาพยุโรปนะครับ และอื่นๆเนี่ยแต่ตอนนี้อาจารย์ว่ามีเรื่องของสหภาพยุโรปที่ค่อนข้างจะชัดเจนหนักกว่ายังไงอาจารย์
โอเคครับ แบ่งเป็นสองประเด็นหลัก ประเด็นหนึ่งนะครับเป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นการเมืองภายในกันแล้วกัน
ครับ
นะครับการเมืองภายในนะครับเป็นเรื่องของหลักการประชาธิปไตย
อืม
กับเผด็จการ
ครับ
กับอีกประเด็นหนึ่งอันนี้สำคัญกว่าความอยู่รอดของสหภาพยุโรปในอนาคต
อืม
ในประเด็นแรกนะฮะใครจะเชื่อครับว่าภายใต้โควิดเนี่ยทุกรัฐบาลเหมือนกันเลย
อืม
จำเป็นต้องบริหารด้วยอำนาจเด็ดขาด
อืม
ก็จะมีการประกาศเรื่องของนะครับภาวะฉุกเฉินอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นยุโรปเหมือนกันเลย
อืมล็อกดาวน์ อืม
นะครับก็จะมีการเพียงแต่ว่าในยุโรปนั้นสหภาพยุโรปตอนนี้ยี่สิบเจ็ดประเทศก็คือเอาอังกฤษออกไปนะฮะอังกฤษจริงๆก็แม้ว่าจะออกไปแต่ยังออกไม่สมบูรณ์นะฮะ
อืม ครับ
ในยี่สิบประเทศนะฮะก็จะมีกลุ่มประเทศ บางกลุ่มนะครับที่มีแนวโน้มเป็นอำนาจนิยมแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือโควิดวันนี้
อ่า
กำลังทำให้สหภาพยุโรปเนี่ย กำลังเกิดแบ่งระบบออกมาเป็นสองระบบ
ครับ
ระบบหนึ่งคือประชาธิปไตยเสรีนิยมกับอีกระบบหนึ่งก็คือแนวโน้มในการที่จะมีอำนาจนิยมเข้ามาเกี่ยวข้อง นะในกรณีและกลุ่มเหล่านี้ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่อาจจะขยายต่อก็คือทำให้เกิดการขยายตัวนะฮะของกลุ่มขวาจัด นะครับซึ่งตอนนี้ก็ตกเริ่มลดลงไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็คือแต่ที่เห็นชัดๆก็คือตรงนี้ อันที่สองที่สำคัญกว่า โควิดนั้นอาจจะตั้งคำถามความอยู่รอด ของสหภาพยุโรปเอ๊ะหมายความว่าไงไม่น่าเชื่อเลย
อืม
เพราะว่าโควิดนะฮะมัน แสดงถึง ความเป็นอะไรครับปัญหาของชาตินิยมเพราะในตอนต้น
อืม
อิตาลีแย่มาก คนนะฮะโรงพยาบาลไม่พอ เครื่องมือทางด้านเกี่ยวกับทางด้านของหมอไม่พอ คนตายเยอะ ปรากฏว่าประเทศอย่าง อะไรฮะฝรั่งเศสเยอรมันแทนที่จะช่วยเหลือ
อืม
กลับปิดแล้วไม่ให้ช่วย คุณครับจำนวนคนตายของอิตาลี กับสเปนเนี่ยพุ่งขึ้นมา
ครับ
คนอิตาลีและแม้กระทั่งคนสเปน ซึ่งรักสหภาพยุโรป
อืม
เริ่มไม่พอใจแล้ว เริ่มไม่พอใจตั้งแต่เกิดวิกฤตเงินสกุลยูโร นะครับซึ่งประเทศเหนือพยายามคุมประเทศใต้โดยบอกประเทศใต้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบผมช่วยคุณแต่ต้องสร้างเงื่อนไข คนครับกรีกโดนเล่นงานทั้งคนตกงาน สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นพวกกรีกพวกนี้กับอิตาลีก็จะไม่พอใจ เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศนี้ก็คือกลุ่มทางเหนือซึ่งตอนแรกก็นำโดยเยอรมัน เนเธอร์แลนด์พวกสแกนดิเนเวีย เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวนี้นะฮะมันเริ่มชี้ถึงช่องว่างคุณทำระหว่างเหนือกับใต้แล้ว เพราะฉะนั้นทางตอนใต้นะอิตาลีก็มีความรู้สึกว่ากรีก เอาเข้าจริงๆแทนที่ช่วยเหลือกันกลับไม่ช่วย ประเทศจีนซะเองกลับมาช่วย
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นก็เกิดการแตกแยกแล้ว ทีนี้ความแตกแยกนั้นมันจะนำไปสู่สิ่งหนึ่งก็คือคนอิตาลี หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นพอไม่พอใจสิ่งที่เขากลัวคืออะไรครับ ปรากฏการณ์ที่เรียก Italexit เคยได้ยินไหม
อืม
Italexit
ไม่ไม่เข้าใจ
รู้จัก Brexit ไหม Brexit ย่อมาจาก British Exit
ครับ อ๋ออิตาเลียน
Italexit Italian Exit นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คนกลัวคือว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ย ประชาชนนะและที่เขากลัวคืออะไรฮะในอิตาลีจะมีฝ่ายขวาหนึ่ง
อืม
นะครับลีกาเดนอตเต้ไอ้ฝ่ายขวาเนี่ยตอนเกิดวิกฤตอะบอกเลยออกจากเงินสกุลยูโรเรื่องแต่คะแนนตกลงนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝ่ายขวากำลังเข้ามาถือโอกาสเลยฮะและฝ่ายขวาเหล่านี้ที่ฝรั่งเศสก็มี
ครับ
นะครับสมัยก่อนก็ Front National นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Rassemblement National เพราะฝ่ายขวาเหล่านี้กำลังจะเป็นตัวที่จะกระตุ้นนะครับซึ่งจะนำไปสู่เรื่องของการแตกแยกของสหภาพยุโรป
อืม ครับ
โดยที่ทางใต้ ก็มีความรู้สึกว่าถูกทางเหนือนำโดยเยอรมันนำโดยเนเธอร์แลนด์สแกนดิเนเวีย เล่นงาน พอไว้เกิดปั๊บช่วยครับแต่ช่วยในลักษณะโอ้โหบีบเต็มที่แต่เรื่องนี้ในระยะแรกไม่ช่วย สหภาพยุโรปรู้ตัวแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้น ประธานของสหภาพยุโรปซึ่งเป็นผู้หญิงเก่งมากเลย
อืม
นะครับเป็นเยอรมันนะฮะแลเดนนะ คุณครับเคยได้ยินไหมครับ เราขอโทษ บอกอิตาลีเลย
อืม
เราผิดไปแล้ว
อืม
คุณก็น่าชมมากผู้นำของอเมริกาไอ้ผู้นำของฝรั่งเศสนะมาครงก็เหมือนกันขอโทษประชาชนเราผิดไปแล้ว
การกล่าวคำขอโทษอืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมให้เกิดแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นสหภาพยุโรปวันนี้หลังจากที่เกิดเยอรมันก็รู้ตัว แมคเกลนี่เก่งมาก คุณครับ ตกลงเลยว่าต้องช่วยเต็มที่
อืม
อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
อืม
ผลที่เกิดจากการช่วยเต็มที่นะฮะออกมาเป็นรูปธรรมดังนี้ครับว่า ได้มีการดำเนินมาตรการติดต่อมา สองสาม อาทิตย์แล้วนะฮะ
ครับ
จำนวนเงินช่วยเหลือนะครับซึ่งอันนี้ก็ช่วยประเทศต่างๆโดยเฉพาะอิตาลีสเปนพวกนี้นะฮะเยอะเลย
อืม ที่รับผลกระทบแรงๆครับ
หนึ่งเลยครับ ตั้งเขาเรียกว่า Emergency Fund กองทุนสำหรับช่วยเหลือโควิด
อืม อืม
ห้าแสนล้าน
อืม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ คาถาชีวิตสำหรับอาทิตย์นี้ ง่ายๆ สั้นๆว่าไม่มีใครอยากทำผิด ถ้าเกิดว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ปกครอง เป็นผู้บังคับ บัญชาของคนทั่วไปนั้น สิ่งที่เราจะเจอนั้นก็จะต้องมีเรื่องของความผิดพลาด ในความผิดพลาด ของงานนั้น ผมเชื่อนะครับว่าคนที่เขาทำนั้น เขา ไม่อยากจะทำผิด แต่หลายๆอย่างนั้นไม่เอื้อให้เขา เขาเกิดความผิดพลาด เกิดสิ่งที่เรียกว่าคาดไม่ถึง อันนั้นก็จะต้องมีปัญหากับงาน นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเป็นหัวหน้า การที่มี ความผิดพลาด อะไรก็แล้วแต่ในองค์กร เราควรจะต้อง ศึกษาหาข้อมูล เข้าใจเหตุที่มา แล้ว เราก็มาศึกษา ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร ให้มันดีขึ้น ในโอกาสต่อไปนั้นก็จะไม่ผิดพลาดอีก ตรงนั้นนะครับจะเป็นวิธีการแก้ปัญหา นะครับ เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใคร ที่อยากจะทำผิด แต่การทำผิดด้วยหลายๆครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องของความเลินเล่อ อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ ตรงนั้นถ้าหากเราเข้าใจก็จะทำให้เราเป็นผู้บริหารที่ดี จะทำให้เราเป็นผู้ได้ที่ได้รับ ความเคารพและนับถือจากผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ยูโร
อืม
สอง ให้ อี ซี บี ช่วยเหลือแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะเพิ่มเงินให้
อืม
อี ซี บี คือ Fire Power เพิ่มเงิน ยี่สิบ ล้าน แต่ปล่อยกู้ได้อีก สองแสนล้าน
อืม
เจ็ดแสนล้าน
อืม
สาม ครับ คณะกรรมาธิการได้ตั้งกองทุนอันหนึ่งสำหรับช่วยคนที่ตกงาน
อืม
อีกแสนล้าน เป็นเท่าไหร่ครับ
แปดแสน
แปดแสนล้าน ยังไม่พอครับ มีการใช้อันหนึ่งเขาเรียกว่า European Stability Mechanism
อืม
นะครับ ซึ่งตั้งขึ้นมาในปีสองศูนย์หนึ่งสอง
รักษาเสถียรภาพ อืม
เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของอะไรครับ เรื่องของเงินสกุลยูโร
ครับ
ตอนนี้มัน ห้าแสน เหลืออยู่ สี่แสน กว่า ก็จะเอาเงินตัวนี้มาช่วย อันนี้ อันนี้ดูนะครับ มาช่วยนะฮะ
ประมาณล้านสามแล้ว
เออช่วยครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับ มาช่วยตัวนี้นะฮะ ก็อีก สองแสน ก็เท่าหนึ่งล้านล้าน
อืม
ยังไม่พอครับ ทางด้านสเปน ได้เสนอแนะให้กับทาง สหภาพยุโรป ว่าจะต้องมีการตั้งกองทุนเรียก Marshall Plan
อืม
แผนมาเชล
อืม
มาช่วยฟื้น คือตอนนี้ไม่ต้องช่วย แต่ตอนที่สหภาพยุโรปเนี่ยกำลังจะฟื้นเนี่ยนะ จะต้องมีเงินมหาศาล เพราะถ้าไม่มีตัวนี้มันก็ปุ๊บ
อืมต้องมากระตุ้น ใช่
ช่วยเงินเยอะแยะขึ้นมาเนี่ย
มันต้องมาดันขึ้น
ปรากฏดัน ปรากฏว่าที่ผ่านมายังตกลงกันไม่ได้ แต่ว่า ประธานสหภาพยุโรปบอกว่าเฮ้ย
ต้องทำ
ได้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แต่เกิน หนึ่ง ล้านล้านตอนนี้คนตั้งข้อสงสัยอยู่ว่าเขาจะทำยังไง
อืม
โอเคนะครับ กับอีกทางหนึ่งก็คือใช้เงินกองทุนที่กำลังเจรจาอยู่เนี่ย กองทุนอันนี้เขาเรียกว่า Multi Annual นะครับ Financial Framework
อืม
เอ็ม เอฟ เอฟนะครับ
อืม
ซึ่งจะเจรจากันอยู่ โดยการเจรจา เจ็ด ปีนะฮะเขาโครงสร้าง เจ็ด ปีเนี่ย จะตั้งอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็น headroom
อืม
headroom คืออะไรครับ ถือว่ามีห้องนะฮะ
ครับ
ให้มันกว้างขึ้นมาตรงนี้
ครับ
พูดง่าย โดยปกติจะใช้เงินนะฮะคิดเป็นส่วนหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรของ จี ดี พี
อืม
เขาพูดทำนองให้แต่ละประเทศ contribute สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ดิ เพื่อจะได้มีอะไรกับ headroom
กองทุนอืม
มีเงินจำนวนเยอะๆมาช่วยประเทศ
อืม
กำลังฟื้นตัว
กลับไปเรื่องเดิมที่ต้องการให้
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์จี
กับอีกส่วนหนึ่งเป็นสัก
ดี พี เรียกว่าทุกคนทุกประเทศที่เป็นสมาชิก contribution
ทางเหนือมาทางใต้แล้ว
อ่า อืม
นะครับทางช่วยคิดเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว
มหาศาลอ่า
มากกว่านั้น ยังไม่จบครับนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือทางด้านของอิตาลีเสนอเลย ออกมาเป็นยู โคโรนาบอลนี่ครับ
อืม
พันธบัตรยูโรบอลเนี่ยก็คืออะไรครับ
อืม
ออกในนามของ อี ยู
อืม
เอาอะไรครับปัญหาคุณเห็นไหม สหภาพยุโรปช่วยเต็มที่เลย
อืม
แต่ช่วยแล้วถามว่ารอดไหม เอาอะไรครับมันมีปัญหาครับ
อืม
อันแรกเลย โคโรนาบอลนั้นเกิดไม่ได้
อืม
อิตาลีต้องการเพราะว่าจะช่วยลดต้นทุน
อืม
แต่ปรากฏว่าเยอรมันจะเจอปัญหาทางด้านเนเธอร์แลนด์ก็ไม่เอาเพราะมีความรู้สึกว่าการช่วยแบบนี้นะถ้าในเยอรมันจะเป็นปัญหาเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะการช่วยแบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ยอมเพราะเท่ากับเป็นการช่วยเหลือนะครับของเงินของอะไรครับอของประเทศ รวย
อืม
หรือประเทศต่างๆเหล่านี้มาช่วยประเทศที่เขาเรียกว่า บริหารไม่มีประสิทธิภาพอันนี้เกี่ยวข้องรัฐธรรมนูญเขาด้วย
ด้อยกว่า อืม
ว่าเขาจะยอมหรือไม่ยอมจะผ่านรัฐสภายากมาก
ครับ
เพราะแมคเกลเองไม่ยอมโอเคแต่แมคเกลเองยอมตรงไหนครับเป็นครั้งแรกนะฮะ ไอ้เงินที่จะออกมาเป็นล้านๆเนี่ยนะค่า recovery fund เนี่ยนะฮะ
อืม
เอามาใช้กับเรื่องของไอ้งบประมาณ
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นที่ถกเถียงระหว่างเนเธอร์แลนด์นะครับ เขาบอกทางอิตาลีบอกว่าโอเคครับ ไอ้ตัวที่ง่ายที่สุดเนี่ย ข้อแรกเลย ให้ตรงนี้ออก สองหมื่น ล้านฟรีเลย อิตาลีเขาพูดนะผมไม่จะขอทานด้วย
อืม
นะฮะ อันที่สองเขาก็อิตาลีทางด้านนี้ก็บอกเอาเงินกองทุน สี่หมื่นล้านเนี่ย นะฮะโทษนะฮะสี่แสนล้าน European Stability Mechanism เนี่ย คุณครับเอามาช่วยคุณได้อิตาลี เขาบอกว่านี่คุณผมจำได้แม่นเลยเงินกองทุนประเภทนี้ที่ช่วยอ่ะ มันมีเงื่อนไขเยอะมาก
อืม
เงื่อนไขประชาชนผมเกลียดคุณมากเลยเงื่อนไขจะต้องมีการปรับโครงสร้างทำอะไรต่างๆ
อืม
คุณครับ เจรจาระหว่างอิตาลีนะครับแต่เนี่ย ใช้เวลาเป็นวันๆหนึ่งนะ
อืม
กว่าจะจบลงแทบตายก็คือจบลงด้วยเนเธอร์แลนด์รู้ตัวว่าเฮ้ยเขากำลังเป็นตัวที่ก่อให้เกิดปัญหาการขัดแย้งเขากลัวมาก
ไอ้เงินฉุกเฉินพวกนี้มันต้องต้อง unconditionally นะ
อะไรครับ
มันต้อง unconditionally ไม่มีเงื่อนไข
ไม่ครับอันนี้ใช่อันนี้มี condition อิตาลีถึงไม่ยอม
มันต้องมีเงิน ใช่ไหมฮะ ถ้ามี condition นี่มันก็มันก็ฉุกเฉินไม่ได้
ถึงไม่ยอม อิตาลีต้องการ unconditional
เออ
คือออกมาเป็น grant
เออ
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็น grant ปั๊บเนี่ยนะฮะในกรณีทางอิตาลีไม่ยอมแต่อิตาลีก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์ยอมเลย
อืม
โอเค ให้ความช่วยเหลือแต่ว่ามีเงื่อนไขตัวเดียวเป็นเงินที่มาช่วยเรื่องโคโรนา
อืม อืม
อิตาลีบอกโอเค
อืม
<laughs> เพราะเงินต้องการแต่พออิตาลีชนะแล้วกลับไปที่ประเทศเขาไอ้พวกขวาจัด
อืม
กับไอ้ทัวร์โลกรัฐบาลบอกว่านี่คุณ ทำไมยอมรับความช่วยเหลือ มันมีเงื่อนไข ทางด้านนั้นก็เงื่อนไขอะไรตกลงไม่มีแต่คุณครับการเมืองประชาชนมันเชื่อว่ามีเงื่อนไข
อืม
เลยก่อนมัน พูดง่ายเป็นคล้ายๆเป็นการใช้วาทกรรมอ่ะ
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นอิตาลีตอนนี้ก็เลยนึกออกไหมครับก็เลย
ยังใช้เงินไม่ได้
ไอ้เงินตัวนี้จะยังไม่รู้จะใช้ไม่ใช่ เพราะที่อิตาลีต้องการอีกอันหนึ่ง
ขนาดเขาลดเงื่อนไขทั้งหมดแล้ว
อ่าเงินก็อีกอันก็คือจะขอให้โคโรนาบอล
อืม เออ
ตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นทางออกเนี่ยเรากำลังจะรอดูอยู่ว่าในอนาคตเนี่ย ไอ้ที่ประธานคณะกรรมาธิการที่จะออกมาเป็นลานๆเนี่ยจะจบลงยังไงเพราะฉะนั้นผมขอกล่าวเลยว่าโคโรนาวันนี้กำลังสร้างความแตกแยกให้กับ
เออ
อี ยู เพราะฉะนั้น
อืม
อี ยู อย่างน้อยที่สุดโคโรนาเนี่ยทำให้คนนะทางอิตาลีซึ่งเป็นประเทศสำคัญมากสเปน
อืม
มีความรู้สึกไม่พอใจต่อนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เขาก็พยายามหาทางแก้
ประเทศหลักหกหกของอียูนี่แหละอืม อืม
ทั้งทำเต็มที่นะฮะยังไม่ไปก่อนแต่ก็ยังมีข้อขัดแย้งอยู่เพราะฉะนั้นในอนาคตก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมาธิการที่จะพัฒนา
อืม อืม
Recovery Fund เนี่ยนะประมาณล้านกว่านะฮะ
อืม
สามารถจะตกลงกันได้ไงเพราะฉะนั้นผลอันนี้จะนำไปสู่ปัญหาชะตากรรมอนาคตของสหภาพยุโรปครับ
อืม นั่นก็ต้องติดตามแต่ว่าผมเชื่อว่าสี่แสนล้านเดือนตรงนี้ต้องต้องผ่านได้ เพราะว่าเงื่อนไขแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วที่อาจารย์บอกเพียงแต่ขอเป็นโคโรนาบอลซึ่งมันเรียกว่ามันน้อยนิด
โคโรนาบอลเนี่ยมันเกิดไม่ได้เลย
แล้วมัน มันความฉุกเฉินมันต้องใช้
ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองภายใน
อืม ครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ครับถ้าอย่างนี้มองแล้วเนี่ย ตัวตัวชี้วัดสำคัญนะฮะ
ใช่ครับ
ว่าสหภาพยุโรปจะรวมกลุ่มกัน
เพราะโคโรนาเนี่ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย
ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ
ไม่ว่าอเมริกาไม่ว่ายุโรปไม่ว่า
อย่างนี้นะผมจะบอกว่าอานุภาพมันร้ายแรงกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทำลายล้างกับสิ่งนะ
ใช่เลยครับ
โดยเฉพาะสงครามเชื้อโรคตอนนี้เราจะต้องเผชิญสงครามเชื้อโรคอีกเยอะเลยผมเชื่อว่า
ใช่ครับ
และเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญครับผมต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือบทบาทที่สำคัญแล้วก็บทสรุปกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรวิธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมนะครับ เรา คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามเราได้นะครับ ทุกช่วงตอนทุกตอนรู้ลึกรู้จริงกับหมุนตามโลก ผ่านทาง Facebook และ YouTube ของ MeritTV ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้ว่าว่องไว ซุกซน ฟุ้งซ่านจาริกไปไกลเหมือนลิงแต่ใจที่สับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านและซุกซนเหมือนลิงนี่แหละถ้าเราฝึกอย่างถูกต้อง ก็จะกลายเป็นใจที่สงบนิ่ง สะอาด สว่าง สงบ มั่นคง ผ่องใส นุ่มนวลควรแก่งาน และเป็นฐานปฏิบัติการของปัญญาได้เป็นอย่างดีเหมือนกันและใจที่เห็นความจริงตามที่มันเป็นจริง ก็จะเป็นใจที่วิมุตติหลุดพ้น พบกับอิสรภาพ ซึ่งอิสรภาพแท้นั้นก็จะมาพร้อมกับความสุข และตรงนั้นเองเป็นปลายทางของ การบำเพ็ญจิตตภาวนา สมดังที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นบรมสุข จากนี้ไปขอเจริญพรเชิญเราทั้งหลาย เข้าสู่ความสงบตามแนวทางที่กล่าวมานั้นโดยพร้อมเพรียงกัน